มาสุงค่ะี่รน้องปเิหารายดับกันในวันที่สองหน9ปีคริสต์ศเนห่งเซาหาค่ะื่อได้มีสองผู้ขอข่าวตีมาดอดได้ใครนี้เอฟซีผู้บันแฮงหนึ่งในจุ้มปีรุจิตว่านป่านน้องกาอันดอนาออนบุขึงไล่และเก็บขวันเพลในผู้ขอที่หนึ่งเวลาหมายสองลองซึ่งมาดีมือ เมื่อเมืองม,มาหา้าปีมือเสียนีเมือ่อสังละเมื่ออยู่ขึ้นเขาผ่ามาด้วยหัวคอที่หนึ่งเขารายการเมืองในปีน,อน่อดังไรเจ็ดฮาเแปบบียกกูกอ็อนหรผู้ดีอันในยาเป็นจีดับจูงเจ็ดฮาเปียกในเจ้าเมืองจึงเป็ีนผู้ยิบผู้ดีไม้ดับจุงมาในเอาไว้ก็ไกด้เจ้าเมืองจึงก่อรังเบีย จุ่มจเยสิเขาแส่เขาวอม่พอม่อมเจ้ามัเป็นดีอย่างลึงสุดเจ้าเมืองจีนก็เสียงกากว่าลุยดองเงาไลายปังติ๊กก็ได้บ่ากแคน,นีต่อมาตีว้านฝ่าลองกาก็มีคิงถ้วยอันเมืองเรื่องผิวยากบนเมืองหาวเฮียงลองผู้ให้เจ้าถ้วยไรที่หนึ่ง ดมาถามว่าเจ้าตดน่เดีหรดีปึงกุยกะมือเลี้ยวได้หลึงกวนเมืองแกมไม่ตัน่าสองก็พอรุ่น่กวนในยชุ่งวงการลายคาในเมืองหนอกปังคนวันปาแลวยใส่วันแห่งนำ้ำลอกันหมอกหน่าสันจเจในขานใจกินใจย้อนปีรุจิสองปอรุปเจี๊ยบาเปยก เก็บขอนในเหมือนวาเลนปีรุจิจุ่มในการมือก็อมจะอยู่ภายคู่เขียวก็อยู่ดิเดอยู่ภายคู่ไก,ก,ไกอไ็อยู่ดิเดเปลี่ยนมันก็อมเปลี่ยนดเดตามก้องเสียอยู่จำบ้านสามบ้านอยเทียมค้นบ้านปกป้องหนา้า,นาบ้านในเมืองคือเยอมาสูงลีเบซัเววันมได้ลองเก็บขอนเียาวเหี้ยงวันได้เป็นดีลาบา ได้ป็นดีเขาข่าอ๋มิดาเสด็จวางตึกสีดาตีห้ามย่อนสองกบปลุกนายกเก็บขอนแย้มน่ะลูกอ๋มีหลูกวนมึงเพลศเลอหวานมึงทุกเตี่มกวดขันอ๋มฮู้ตีกว่ากล้าขายเลยเหตุการณ์อีสักดอน่าปีนอ่าอะไรดอหน้าขึงลายมันเหี่ยง เจ็บทาเปลี่ยนไล่ขาเพราะไล่ขาในปิ่นวิ่งเดี๋ยววิ่งกว่าด่ารังออกไม่เสียงดังกาดดีกว่าดังปากพุ่นเพราะบนปากพุ่นกว่าย้าวดีกว่าดังมึงหน่อมึงด่างค่าเดีมีเสียงดังเลี่ยนเสียงไมกุ้ยกอ่พาะมาด้วยตัวหน่าสองบลุ่หน่อยยามเดี๋ยวบนมืองหลาดว่าเก็บขอนหนเดี๋ยวไล่ขาปางพุ่นปางพุ่นเสียงแดงมึงดง หวานหน้องกาจังได้มันมีเป็น3-4เดียวเจ๊กหลาน้าบ่รู้เก็บขวัญเ,าเ้าเฮียป้อเป็นจัได๋เด้เป็นสึกกอ่อมจ้ะเกียดขี้คนมึงก่อมปิดแม้องสได้เฮ็ดเจ้าเฮ็ดขุนนวาดนั่นน,นะสึกอํใจขุนปิรุจิก่อมใจขุนเป็นภูมิจั ในบุกในหมู่ในจุม่มอันเขาคเคยเฮ็ดเคยสังเคยลาดกันน่ากุ้ยอ้วนเมืองนี่นําเจอสิ่งละเฮ็ดขุดก่อนในการเก็บขอนจะได้มันห่าวฮียงไหมปีน้องห่าวหวานสิบชิ้นั้นลองพุทธานหินลิ้นกับผาชื้อใดก็ห่าวห่าวแ,แห้งเมื่อน,นั้นน้องเยาว์ใส่วันแห้งทุกวันป่าต้งเสี่ทั้งหลายป้นกันขุดอ้วนในวันนะั้น ก็รับว่าตีป่อยวู้ป่อยควายกบรีมีเขียนาน้านำหน้าก่อเหยียงโจสองก,ก็ลุกในมาอยู่อยากไหมกมาในกูคู่เขียวอะไกูม,นมันในกูปีนดสีอ่ยผูพาเวียนากรบพุนมากก็ป,นนปีนเลไงกุ้ยบันไ่ได้เก็บขอนเทียงปีานาอะไรเะอาีถ้หนงสุนดเสียไปโดยจากเมญญาาย่าไข่ทัดสามา มื่อหลวงปีตุสิจิต,จตหาเปียดได้มีมาเปิส้สังสมเด็จเอาไวปให้หันเอาไว้เฮ็ดขุนฮะเอาไว้เก็บขอนฮะใจอยากอีสังดีคาบรุ่งเน่เอาไวให้เนี่ยใครกว่าไี้คู่เขียวกว่ากว่าใหใครกว่าได้มันกว่ากว่าใครกว่าไี้โค้ลายกว่ากว่าใหเฮิรมันมีกันมีเงามีไปหนึ่งลเลยเฮ็ดสังเฮ็ดเต้เต้เลยกำกวงเห้สังลาวสังลาเฮ็ดหรือปีตุสิจิเก็บขอนอีกมาจะเฮ็ดการได้ได้เนี่ย คิดเป่าวันสังบอถามไมเได้ว่าพี่น้องเฮาค่ะอะไรบิดูจิตขึงลายมันเทียงอย่างตีวันปานองกาตับจุ้มเจ็ดหาเป็ดอันโดนาอ่อนหูโว้ยเมืองไหลผักูว่าสร้างขอนกูเขาย้อนนี่นน่ะกูเขาญาติตั้งอ่ะญาตินี่ะตีปล่อยวัวปล่อยควายก็มีน่ะน้ำหนักเขาใครเฮียนง่ะ เสียดา,ายใช้ด่ากหวยอ่ะคุณถ่านหินอ่ะเก็บขอนอ่ะโจมปีรุจิตท่าบา้านบามีสุนโดเรื่องมีหน่อยมีนางเก็บขอนเก็บเอาเงินตีคนเมืองมาเฮ็ดปุ่นสุนโดจเจ้าเก่าในมันถูกเมีนยนอยู่ค่ะอารมใจปีรุจิตการคืบหน้าการเจอจาอารมณ์หันตาเก็บขอนคนเมืงเองเข้าขายอยังห้องวาดจนกุ้ยกัเมืองศิษปีรุจิตบาง,งหลังนี้มันป่องมาจริงเก็บขอนคนเมืองเลยจริง เกียก่ยวกับเรื่องลูกรางรางี้ะีะพีรุจจิตเนี่ยเกี่ขอะเกี่ยวไปหากวะอันนหนไพี่นอ้องห้องขาคนะคนดียังสืบหลันว่ามือเลี้ยวเนี่ยวายเสยจง LP, ุงมเอไพีเขียววันให้อ่ำป้อมาดีมานต่าย่อนเงาลายกอดของสุขสั์ไหวโคเขียวก็่างห่างหายหายมากลับในจุงมีดุจจิตวัานป่าโก็มีข่าวดีข้วงเอามัน มาปักตับอยู่จะจําเขายี่น้ออะไรดาวหุ่มลุงเขา,าลอองลงเขาละปันกันกินลองทาน,นาหินหาเจ็บขอนซื้อใน้ป้อนเป็นที่ไหนหยาบใจเขามาอยู่กุ้ยในพวกหยาบซัมเดียบอกอามันมาเฮ็ดตับอีกจำจำเพียงเขาได้ดูดอกไม้เยาวันมาได้มีดอกอะไรดาวหุ่มลุออง,ลงมันเขาไม่ได้มีที่ไหนต้นหน้าสองกอปลุกหน่ย khốn mung khốn Sip lukun bên Gampoi, găm biến dung lần dung này, gai, hai, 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 cả hai, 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 này hai, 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 bòi hai, biến hai, đẹp hai, hai, tìm hai, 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 này bòi hay lại

บริเวณไร่ค้าบางพุ่นห้าโูโวจะได้ห้าวันป่างน้องก้าห้าน้ำหลือเก็บเสียงดังที่ไหนเลยกิจหลานเขามีสี่ห้าตีอะไรก่อฝักถึงของเสียวพินติดใดหาลายมันสีแดงเกลีเป็นอีหนึ่งอําเฮ็ดการหาที่จานบ้านเมืองในสุเจ้าปันเขาจะได้เก็บขอนยนต์เงินต่งค์จิหลานหรือเสียดายได้เองแอนผีผีโคเขียวเอาบนพ่อนี่หนึ่งอําใจตับสิยงใด เปลี่ยนปีลู่จิตอิงบานเห้คดการด้วยแนวสุดแรหหงหลวงพ่อหลวงฮารายมันเสียห้องเมื่อวานใคช่างสืบที่ฮีตอยู่ก่อนี้เจอในจุ้มปีลู่จิตได้ถุยมีอยู่ฮะปอมีจอยแถมมีแสงสืบจาเท่าไหร่จอยแถมมีแสงกับสิเท่าไหร่จอยแถมมีแสงก้นเมื่อเท่าไหร่ลองนี้นะั่นนี้จะรือหนึ่งสองสาม ถามเขาด้วยอันจจะถามนึงซึกปีดุจีได้หนึ่งบีดอ่อนอะไรช้งว่าซึกลุกพื้นก่อมใจมานกอมเปลี้ยนไต่ก่องพ่องกำก้องจะได้ปีดุจีจุ่มห้าเปียละเทาเนี่ยหัวนี่ฮินี่หันหาสามนี่ก้นมือเหีย้ยใครเร่งขี่จ้าเพี้ยนห้าใครลืมขี่จ้าเพี้ยนห้า ใครเจ็บขวอห้าคุณฐ่านหินห้าคุณหาก้อยมหมหก็อิงอาจุยาา้าอิกกงกุงลี้าเออมีไว้เบอร์ของบ้าอันนี้ฝากทีงง่ยดีโคเขียวให้ห่องด้านสองก็โพลุ่นในวันให้หนึ่งเยกกียวกบของเสียที่ถึงได้ก็เลยเรียบจำเจนกบห่องอุปนิงมีเบอร์ทางาบิดูจีได้มีเบอ,บเบอรซงเนเคยถาม้วยจิงเลย ซึดอันว่าะไรองไว้ใสในใสในขูส่ในมอกซิดอันวาไดไรมีจั่นจั่นจนหลจนในจุ่มเดี๋ยวคุณฮันคุณซิกุลงจากฮัจนในจุ่มตวไสมอไว้ซึกอันใจขุนกนมือซึกนด้พอเป็นสนซึแด้เน่ยซิดได้เกียรขีก้วนมือด้เดียวขุมลงง้วนมือด้ดีขีผ่นดินปินขู่ของเจอจัด คนเมืองไหนคุณกคนเมืองไหนมีขนาดขิงกังขิงเหงเออคนจีวิงจีดอนอยู่เดียนีคนเมืองสิอึกดังมาน่ยมันเป็นเขากรรวามไอ้ใค่มาสำจาเฮจ้าเฮ็ดคุณลูกเจ้านน่นเออเจ้าไหนเจ้าเปสังงเฮ็ดทบคาู่เลยวางฮะคู่เลยฮะจุ่มแหนกซึ่งีิตจ้นี่พี่ดอนอะไอันนี้ิด อันน้เราเดีเดจีตาจอยคนมือห้องบาคุยกันปีนสิบบังปังนี่ขวากว่าแม่มาเนี่ยเข็หนามารลอยๆวางปอกขี่จ้าเพนเามาปั่นปีปันปีันปังะได้มารังใต้ขุ่เลเธอเอาของนมเธอด้วยถึงนี่อันจอยแถมเจ้าจ้าบามือก็เอาขี่ดวยายนี่มาส่มาเปียกกำเอาขวากำเอามาจางคนอวันเอน่ากนกัตดไล่งินเบียกวนนวันดีตายยู่มัน อันนี้อันเปียนอยู่ไว้ยตีเส้นไปอะไรมา,าสักสีลัฐานแหลงเงอะไรอันเขาเก็บขอนก็รีขุดถ่านหินก็ยากหรือเียดาสายตั้งจาก,กว่าซึ่เนี่ยเพราหลังก็ปีตจิตึเฮ็ขุนเนนมืองอเราเนี่ยก็ปีตุจิตในมันปอมาไงปอสิขุนเมืงองฮะอันนั้นก็มือใา้มือกวาของมาให้ไหฮะเฮียดีติ เปลี่ยนทานที่ดิไล่ัานี่ดิพ่อหนีมีเะอะไรให้ถามจะาหนอาถามอะไรมิโนงปากพุ่นถามอะไริโน่จายถามอะไรมิโน่วันปากถามเลยเลยวันแห่งหน่อยาไซน้ำหมิ่นะบอกจ้ำกว่าร่างน้ำหรือดดันบอกถามเพอถามว่าเดี๋ยวไล่คาซื้อได้มักลางซ้่ได้พิ่นงถามเลยแต่เขาเก็บขวานาแต่เขาย้อนน่ะมีเบอร์สา่งหิโติดซ่ถามส แต่มาหัวยังไปเมียนถ่ายแม่ไหนทะางฮังอาจ,จะยาะาอยาตะบลรวมาหัเได้รูปเป็ทางคู่งคุณรได้ไว้ดูซื่อลูปขยงกรมอดีตผัดยัดดาบสิ่มาปั้นเจนน้ำมันไข่เด้น้ำมันปินน้นเนื้อจืดคือจืดปืนเนื้อเผ็ินไต่เลยอํานูนนม,นมีคือหมอบ้านเจนเลยดากสิ่มาปั้นเจนอํานูนม,นนนม,นมีมันหราเปลี่นยนเจนใดกะนเหยอนี้มันสุกสั่ อย่างนี้มันเป็นยุคยากของเผ่นดินอย่างนี้มันสุขสัร์จือคือเขาเกิดอจันาอะไรุกเดียวเดี๋ยวคนมึงมนาดิบเน่ลุมีกะใช่ไหน่ยเผอให้พิจาริจารเสียนาเลยใส่ใจที่นั่นกยกะเอาการใส่คนมึงว่าอันคนมึงยากกินขันมันจะไหนอยากกเลขใจไหวที่อืกอะไรสองก็ปลุกโตน่าเดลูกใจมันพีออขาจอยเชฟผิวเพวิดีโออันไหนให้ถือก่าโตน้ะ เห็นยวมาเรียนฟ้องเจ้าตีดูจิตแล้วฟ้องเจ้าลเลยจริงวะมีพ่อเนี่ยนะจื่อจามีพ่อเนี่ยนะทับซิมีพ่อนี่ย,ย,ส,ยสังตา้าวันมึงจุ้งเจียทาเดียบว่านป่าฮะมีเบอร์เหเบอร์หากินข้าวมีเบอร์หากินเ,เ,ก,นเก็บขอนอย้อนหงนืออเมียก้องให้ตาคมมันสิแน่ปอบส,ส้นเดี๋ยวไร่ข้า เมื่อรด้ปังน้นฮาเมืองหนองหบ้านป่าน้องกะฮะจหน่อมีเปืหอะไรบ่เห็นอะไรมกระไรอันไหนกยปีนออะไรอันเขาเก็บขอนก็ดีคุณถ่านอินีได้หลายปองหลายกำ้มอยู่ดีเสียบใบก็มาลงในปีนอเขาขาวไว้กุอ่ะกูได้พื้ดีน้เสียนอะรอยาไกูอย่าวิอันนะเขากํากองสีอยู่มาปนเมืองจีนถามว่ามันตียอ ป้ย่อห้องมากล้กับสิบโดกันหน้าที่อะไรกัาลางขิงถ้วยเอาไปขิงตัวหน้าเฮ็ดไหนก็มีอ่ะสิบสีนั่นสองข้อปรลุนได้นี่ครับข้อขาแคบก้นในวันนั้นนะเเป็นจื่อคืออาซียนพยเยามให้ซึกออาซีพอ่ะเผยมีดองอาซียนในวันป๋างอะไก็มีลอกข,ข้อแคบกันมากเี่ตัวหน้าหาปรลุกน,น,น,นี่ปีหน้าจะไะ ย้อนเหวันให้ปารีมันสงูงสุดได้นั่นข้องมือสั่งซ้อนบรรพองข้องมาดีหลายเจ้เลี้ยงพองภายแล้วข้องก็รีบดีดจิตไห้ถุรีมีไว้อยู่ห้าถุรีผิวโมเดียวห้ามีอ่มันเป็นพ่อดีแล้วชื่อจ่าเต้เต้จึงหื้ออ่ำนั้นก็ตายเก็บขอนย้อนนินอ่ำน,นั้นก็เขาได้ย่างเป็นผูเ้เบียนดา,นาบุนดาหมักตาวันให้หมักตาคู่ลายให้หมักตามา่ะมันเป็นพ่อดีเด้อที่เดียว ซึ่งไปเดื่อี่เงาไลา่ไปที่ไหหาพ่อข,ขาเขียออกาเดียววันดัางมาลองขี่จ้าเพี้ยนมามุกสซยอยู่ไงเอาเย็นจ้อยก่ากําหนงกับ่าพุทธานีนันะ่มจอมุนชาเขาก็ไม่แค่งอว่าวันปังนั่ลองข่าวหรือลองลองเจียบขวานะลองขีง่เด็กๆมีมาอย่างยาเสียดาสายดางนำกองนี้นำลากองมา ตีปล่อยผูปล่อยค้อยก่อล่อยคมืเอเงินทุกย้อนค้างกอาซีพมาอยู่ขึ้นองค่กเขียวมาอยู่ขึ้นลานานีห้องมนันมาดังดับอยู่จำจำเขาดาองค์ุนจุ้มมีดุจดจุ้มนี่อันไหนขอเปนกว่าสิ่ไหนปีนอเข้าวรายการอันไหนลานดองตีเปลืปีปมาก็อ,อกดีจำสอก่อปลกอดิมจึงดับสิสองปกดับิเะ ปีดลจิตสองอลุกเนี่ยถูกลีมีอยู่ห้ามีเยาามีเปลือกมีเยาาด่าเก็บขวอนก้นมือแน่ไหนะน้ำมันเปียวะวาน้ำมันเปียะน้ำมันไขวะน้ำมันไข่อยู่ภายใต้มันใจดักสิกมีกไม้หม,มักบ้านเชอนอยู่กว่าสาวผมลบตุวยถิ่นก้นมือจ่อยแถมก้นมือก้นมืออุ่นใจยังโปวา ก็มาขุดฐานหินก็มาเก็บขอนขอนนี่ก็เก็บี่ยมอาไรติอันแต่ที่เก็บขอนไรในในหลุมฝาปอ,อปืนการจันจริงเมืองว่าเงินเะนี่เดี๋ยเลยส่งอาตยตุยาอาตุยาอะไรยปกปอบหานมืองเนี่เม,มือง,ม,งมึงไทยเนี่ยเป็นห้องภาษีภาษีที่เก็บมาในเขา้าอะไรเข้าหลวงหลวงก็บริหารจัดการเย่อเกปะปะงองบ้านเมืองขึ้นเยอะอันเนี่ก็ส่งมระจุ่มเมียกองจุ่มนั่นจุ่มไหนจุ่มปิ้วจิตจุ่มนั่น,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 นมีผอดีใช่ไหม อ่ะมีพ่อหนีสักปีน้าอัวปัญหาอะไรเออตอนหน้าตอนหน้าบ้อเลยยังอย่าเอาชื่อมันผีแทถอย่าวิตตีให้เฮ็ดกว่าเถียง,งวางกองวางถึนเฮ่เมือ่อยู่ขึ้นเนี่ยป้อใครก็อยู่ที่บ้านให้ก,ก็อยู่อยู่ลอยตะเลี้ยงก็อยู่ให้อย่าไปเฮ็ดปีเดียวจิตมันจะได้กำกองสังเหล่าสังเหล่าเอ้อาเก็บขอนเฮ้ คมมันกล้าบนคายเฮแตายอยู่รอดขนาดเขาเนี่อ้วนได้ไหนไปพอแล้วตัวหนานะพอแล้วคือบปลุกเลยพอแล้วเปล้่นปันคือเคียดกินอยู่กินมีกินนอนกินคืเอเง่าเมืองจีนกว่าถึงเง่าเจ้าถ้วยกว่าถึงเง่าตอนนั้นเจ้าทหาเป,กกป็ดก็พอหลายยาวลองเก็บขอนย้อนเงินได้อันไหนออกมาสาระไรตัวใดใในแค่นี้บิดาเขาขาดสองก็ปลุกเลย ถึงไล่ไเหตุใดคนเมืองสุขสั่์แถลงเจี๊ยบขอนด้เป็นสี่หาตีอยู่เนี่ยเดี๋ยวไล่ค้าได้เสียดายกว่าดังป่าพุนเนี่ยมือดังวันป่างเนี่ยน้ำดือ่อเนี่ยตางบอกหน้าสารฮ่ามาดังโบสถ์หนหินขาโพลกุกวันแห็นน้อยาใจน้ำมิม้ียนี่ยวันมาเจ๊เนี่ยนะตีเถ้าห้างยันขาโพลกุก อันนี้ก็มาตรงจับพี่น้องเขาค่ะส่งวิดีโอเลยถึงตัวน่ะสร้างเจอว่าสืบเพี้ยนอยู่เก็บขอ,อยู่พุทธ,ธานหิริย่าสมมติว่าเมืองใต้อยู่กี่นี่ยตอนกันหาศักดิ์ศรีรัฐานในสงวันโคคิวโคไล,ลสองตับซิ่เนี่ยเขาตีขึงลายมันหาลายมันข้องตัวหน่ะจริงในข้อที่หนึ่งสืบเสียได้เขาขามาโดยหมายสอง วิ่งเสียนดีขี่ใจกูได้ยังวิ่งเสียนดีอ่ำยำกัดแต่อ่ำยำมีกวนผัเขราราชการเสียนบ้ารัว่ามันตีมืออ่ำใจมือมึงมานนะตีมือเสียนดีเมืออ่อไงละ่ะเมื่ออยู่ขึ้นหนาหเมือ่อไงมันมีขับมาป้อมมือได้ ก็เพราว่าอยู่รอกู้าหาดิคัดใจะเจ๊จกู้กาอ,อกว่าเมียนมาดิส่งเจรดีเขาข้าขับการคุ้นข้าราชการพลเรือนเมืองลเมืองไทยว่าแต่ที่เฮตดของดิน5้าาสป,ปอร์ต5้กู้เจ๊กู้รองอันดเจ๊โรตีอ้เหลือนในต่อถึงเหลือนหนามาดิส่งคนเขาไม่อยาบิดออกค่ะกูก้การเนาะ โกกางก็กางก้ล้วโก้แบบว่ากว่านะโกชูเลาไก่มื่อตีเล้าไก่โกกางก็กางกูไปตีเลยเมื่อนีตีเลยถอยปพอาถอยมาได้มาได้ห้ามัอหนูห้ำเบื่อสิงห้องหนูเดียมขี่เมื่อหนูยนก็กลายถอยก็บกันเมื่อวันี้มาได้เมื่อขึนเสียนบีเนี่ยบีเราดีดาุ้นเมืงดีดีกว่า เสียนี้ขี่ใจกูได้อย่างโจกูกล่ามาบนมือกอดผักเก็บสิขายหน้ากัดลิขิโนเตียมอ่ะลิแตอเ,อเปียนผึงดาสิงนะอ่านบนมือห้องอ่าเพื่อดาสิงเพื่อดาสิงปอมันเป็นจีเขียนะเออแค่ห้องนี้ก็กไรเพื่อดาสิงนั่นแหละ พึ่งด่าซื้อมาแล้วเกรย์ใหญพี่พ่อมาผีด่าซื้อความขีเนี่ยเขาบอกโม่โม่ปีนองนั่งไรอยู่ดีปีน้องเอาคาเดียวออกจีว่าจะองนี้อยู่ดีเกรย์ข่าวดีได้ป่าซึ้งมันดีมืออยู่ขึ้นเว่งแสนดีเดินหน้าเดินได้เนี่ยเฮมันช้างล่าลาซิโอมันอยู่ว่ามืออยู่ขึ้นเสียนดีอ่าอันนี้ก็ถือได้ว่ามันสิงหกองดูเดีย กูกลางอาหมณ์เนี่ยเรามันเสียคนนังนี่ถิถอยนี่ดิดดมันนี่ไอ้น้ำกัดเขาในยีนยย่เสนปลายยางเตรียบหนึ่งนี่คุเมึงได้อตารปอกหะไรกันวา,น,านุ่นมผ่าตุงเฮียอะไนุ่มผาตุงอะประหนกมันใครแนี่เข้าดังในมันออกมามันก็ยังนุ่มเลยเนี่ยนี่ด้วยเสยนปายเนี่ยเผิ่มยยันุ่มว่เตรียมไม่ดิ ผ่าดวงนี่ก็หลุเวียนคำตีหน้าห่าเวียนคำหูห่าเลยเอาก้องค่อยเวียนก็ไรพอปุ่นยุ่มก็ปล่อยผัดดวงลงไนนก็เป็นสินดวงอันหนึ่งเหมือนกันด้วยกะลายหมอกมันเหมือนกันแกเพราะเป็นสินดวงนี้สินโนโน่ห้าวสาสินโนปัดเดี่ยสินดวงนุกปิดเออ่สินดวงหมอกแดงสีมันไม่ได้มีเว้ยกะป้อนผัดดวงนี่ลายมันเป็นอย่างเดียวหนึ่ง หมองมันมัดมาได้ล็อกเิีนเกี่ยมกันมึงติคิกติครอกล็อกสิงกองเดียบผู้ก้างในเมียเราถอยดีนั้นดีแน,นมันมีปึงมันมีล็อกมันมีลายนะตีมือขึ้นยาวเลยก็มีเข่ามาปีดเออะไรว่มัด้วยเหมือนอะไจุ๊บหมพุ่งเขียนอย่างนี้เขา,ขาหัดตดิเขาหัดตายาหัดเจ็ดขีโดโตสู้จุ้มลุกขึ้นสู่อาจุยะอัมเปตถอยในยังพวาลยตึโกน,นะเบกก็ กวยกะกูกั่นนี่สิกล้องเดี๋ยวคำดิเลยบนหลังดิดิคือแนอันเนี้ยเปิ้นฮ้อเกี่ยวกับการมืองานนี้กูพอในทางต่างสิติดกันภลุผสมภตายกุเป้เนี่ยเฮาคั่นตินั่นดิดิแนภายแล้วก็มีนาทีตะเด้เก็บขี้ดูเก้าเลยจับกล้องอยู่กวยกะเกี่ยวกับการมึงเนี่ยสิกล้องเดี๋ยวเปิ้นทำซิมก่อดิดิอันไหนอย่าไว้เหมือนนั่งกูกะญาอยู่วันบ่ได้เดินไล่ถอยขึ้นวิ่งเสียบี้เสียนบี้ ขี่กลผัดลยานยาีกวกา้ยายินข่าวอบุนดคุณเมื่อเขาข่าวันด,ดังนาะว่ากูก็ตีไรเปอกมาอยู่ขึ้นเวียงเสีนีขี่กู้างก็ดี๋ยไลออกเวียงเสีนีขี่กู้กางเนี่ยเมื่อขี่เมื่อหลงใจกินมันได้ดนหิกในหันย้อนมา้ังเยงยามไหนมันมีเงินอนการซื้อในร้วนนเปิน้นอย เมื่อแล้วเนี่ยสิีมึงขี่จะทำมม่มงลงเลยจันจึงมึงนึนกันจุงแม่ก,กองบเนีน่มีดใจ้ยนนอย่างกันเลยก็มีดิ๊กยันดีก็คนหลังคนหลังโกก้าเป็นก้าโกโกชูเล่าไกปอกมือเล่าไกกระดานไกปีดอันไรหรือได้เดินทวนหานเดินทุนก้าโกก้าเข้า,า่าดีมือยาวตีมือยาว เมือพะพะล่าเระมีมากแค่นมืออยู่เล่าไก่สูกหนะมันดีมากใช่ไหมทำอามานเจ้าหน้าห้ามันดีนะฮะกวีกะมันก็เป็ญเดีสูดได้อยู่มันก็เป็นผู้เขียนได้อยู่ก็เขียนสีขี่ยโกะ้าตัวหญ่โยอันกูกะปผวนหูเขาอันมีชื่อว่าผึ้งดาสินปีน้องไก่ของเขาก็อุบมบขาปีมาผีดาสิน เิดดัินอดัินีพนี่คุณน้ำเขาไปอันนั้น,าาอ,น,นอุบะคืออะไรยอดอะไรไม่มีความขี่แล้วเขาอ,อุ้มบีน่ะหามันมือเห็นปอมามาตีเสียมีขึ้นเวดับีข่าวเอาไว้ใน,น็นซี่อยู่ห้องยาพี่น้องข้าวขาเกาะอะไรขึ้นห้องยาในเวียงก็มีซีอ่อยู่อยู่มีกินวันก สิ่งของอาชาลองลีมันเป็นจยนไปไหนอเอาไปเพิไอใครว่าเมืองขีม่มองไทยตีไรก็จงมีจระดีเคียดปัญหามาของตีนซื้อในจำมีก็ะดีมีบ้าสืบเช่นนั้นคนได้ข่าค่าอะไรผ่านระยะไ่ไปออกวิ่งเส้นมีเช่นนั้นก็ตีไรคัำแบกตีไรปอกมากขึ้นอยู่กุ้ย อันนี้กวบินลองดีหลายจุดหลเงี้ยวเอาไว้โลให้พึ่งดัดสิถอยถอดออกการ์ดกุยข่าวได้ออกมาใหญ่ออกพี่น้องอะไรยุ่มย้ม,มาได้เป็นลองตลองีลองดีลองหมันเมือ่อในกลมือเขาขะวิ่งเสียงนี้อันยามโ่ยามซื้อวันก็กลืนเงินก็ขอนวิ่งเสียงนี้ก็มีจึงมีเสียงมีปืนเอาไว้คุณสาวนนทพุ่ง,งเยอะกุยกะปอกขี่โกงเขา ิงกเดียกเสียเลยไรปันมองมานเขาีขยงในเดือนเลยพอดีโดมองมานเมียนะกุยกะเป็นพอดีโดปนมือกูเจ้าคืออันเดียอะไรมืออยู่ขึ้นเวงเสียนมีกุยอันนี้ก็มาตรงทักเอฟซีผู้บันเทิงว่ะอันนี้เป็นข่าวดีนะข่าวได้มีมาอย่างเปิดด้วยว่ากลางเลื้นเลือนไหนปลายเลือนเลือนไหนซิกมันเดียวปนเขาขึ้นมาอยู่เวงเสียนมีอย้่เอโกู้การสมเด็ดดอดด่างเอา ผาของคุนอนเผาหองยอซิปายยอันเขาเสดปลอกเล่าไก่ยัง,ยง้เปิด,ด้วยกันไนดะ้เต็มที่เลยฮะอันนี้ก็มาตรงัางกันวิสองหัข้อข่าวมื้อนีนหนึ่งก็ลองตอนนั้นสองปลุกวานป่าหนองกาเก็บขอนสองลองวิ่งเส้นบีฝากเชฟพีไรกันมาสุด